ครับสวัสดีครับชื่อเพชรนะครับผม ก็มีอาการบาดเจ็บที่เข่า นะครับจากการเล่นกีฬานะครับทั้งสองข้างเลยทั้งข้างซ้ายและก็ข้างขวาแต่ว่าข้างขวาเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บ ที่ค่อนข้างที่จะมากกว่ามีปวดมากกว่านะครับผมก็ได้เห็น ข้อมูลการรักษาของทาง CAMELLIACLINIC ผ่านทาง Facebook นะครับเห็นเทคนิควิธีการรักษาและผลลัพธ์ดูน่าสนใจนะครับก็เลยได้เข้ามาลองทำการรักษาดู วันนี้ก็ฉีดครบแล้วนะครับทั้งสองข้างวันนี้มาฉีดเป็นครั้งที่5ก็ครบเรียบร้อย ก็หลังจากฉีดไปแล้วนะครับ ก็ข้างซ้ายเนี่ยอาการดีขึ้นมากเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเกือบจะหาย 100% เลยนะครับส่วนข้างขวาเนี่ยที่เจ็บมากกว่าเนี่ยก็มีอาการดีขึ้นมาประมาณ 60% เลยนะครับสามารถ ยืนได้นานขึ้นนะครับเดินก็ปวดน้อยลงนะครับนั่งก็ปวดน้อยลงอาการปวดหรืออาการ ตึงที่เข่าก็น้อยลงครับผม ขับรถทางไกลได้นานขึ้นด้วยครับผม ใครที่มีปัญหานะครับมีอาการปวดเข่านะลองแวะเข้ามาปรึกษากับทางคลินิกได้นะครับเพราะที่นี่มีทั้งนักกายภาพบำบัดด้วยนะครับช่วยดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำในการกลับไปรักษาตัวที่บ้านเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ลองแวะเข้ามาดูกันได้ครับ